ถูกมาพร้อมครับมาออกแล้ว รถพยาบาลเด็กตกที่หน้าซอง ขณะนี้ลูกสาวเสียเป็นตัวนำ พอนำโชคเป็นตัวที่สอง ก็ไม่รู้สินะที่สาม ที่ป้ายแปดในขณะนี้ ก็ไม่รู้สินะเป็นตัวนำแล้วพอนำโชคเป็นตัวที่สอง ลูกสาวเสียที่สาม ทองมหานาคที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดลูกก็ไม่รู้สินะเป็นตัวนำพอนำโชคเป็นตัวที่สองทองมหานาคที่สาม ถัดไปเป็นน้องเลยและลูกสาวเสีย ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ก็ไม่รู้สินะเป็นตัวนำอยู่ พอนำโชคเป็นตัวที่สอง ทองมหานาคที่สาม ถัดไปเป็นโทมาดี้ มาพร้อมแล้วครับในขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ ท็อปที่เขตเป็นตัวนำ เผือกสยามเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ที่โค้งป้ายก็ท็อปซิเคตเป็นตัวนำอยู่ เผือกสยามเป็นตัวที่สอง สาวธงชัยที่สาม ลมเหนือสองที่สี่ ถัดไปเป็นสะบัดลายที่โค้งป้ายเจ็ด ท็อปซิเคตเป็นตัวนำ เผือกสยามเป็นตัวที่สอง สาวธงชัยที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรง สาวธงชัยเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยสะบัดลาย ขณะนี้สาวธงชัยเป็นตัวนำสะบัดลายเป็นตัวที่สอง เพื่อสยามที่สาม ขณะนี้ สาวธงชัยเป็นตัวนำสะบัดลายเป็นตัวที่สอง รอลุ้นได้เลยครับมาออกแล้ว ขณะนี้ เบบี้เฟสเป็นตัวนำ มังกรธงชัยเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเก้าเบบี้เฟสเป็นตัวนำอยู่ มังกรธงชัยเป็นตัวที่สองคันที่แมนที่สาม ถ้าจะเป็นโกลเด้นฮอร์สและคุณรุจิการที่ป้ายแปด เบบี้เฟสเป็นตัวนำมังกรธงชัยเป็นตัวที่สองคันที่แมนที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด เบบี้เฟสเป็นตัวนำคันที่แมนเป็นตัวที่สอง มังกรธงชัยที่สาม โกลเด้นฮอร์สที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง โกลเด้นฮอร์สเริ่มแรงข้างนอกเป็นตัวนำแล้วคันที่แมนเป็นตัวที่สอง มังกรธงชัยที่สามธงชัยที่สี่ ในขณะนี้ ม้าออกแล้ว ขณะนี้เป็นแจ็คเป็นตัวนำ ขณะนี้เป็นแจ็คเป็นตัวนำ คู่กับมังกรแสงลุง ที่โค้งป้ายเก้ามังกรแสงลุงเป็นตัวนำ แอปเปิลแจ็คเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแต่ในขณะนี้มังกรแสงลุงเป็นตัวนำอยู่ แอปเปิลแจ็คเป็นตัวที่สอง โอเลียนตันชามที่สาม ที่โค้งป้าเจ็ดมังกรแสงลุงยังเป็นตัวนำอยู่ แอปเปิลแจ็คเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายหกจะออกทางตรงมังกรแสงลุงเป็นตัวนำ แอปเปิลแจ็คเป็นตัวที่สอง รถพยาบาลเด็กตกครับ ขณะนี้ แต่มิคัดเป็นตัวนำ รอลุ้นได้เลยครับพร้อมแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ วันเป็นแบรนด์เป็นตัวนำ คู่กับยอดชนะชัย ที่โค้งป้ากาวันเป็นแบรนด์เป็นตัวนำคู่กับยอดชนะชัย ตัวที่สามอะไร ที่ป้ายแปดวันเป็นแบรนด์เป็นตัวนำคู่ยอดชนะชัย ขณะนี้ยอดชนะชัยเป็นตัวนำแล้ววันเป็นแบนเป็นตัวที่สอง โกลเด้นเบลที่สาม ที่โค้งป้าเจ็ด ป่ามังกรเริ่มแรงทะเลาะผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว โอเลเบลเป็นตัวที่สองที่ป้ายอกจะออกทางตรง ป่ามังกรเป็นตัวนำอยู่ ภูผาเริ่มแรงข้างนอกขึ้นมาเป็น คุณปองชัยเริ่มแรงนอกมาเป็นตัวที่สอง พร้อมแล้วในขณะนี้ครับ มาออกแล้ว ขณะนี้บุญชนะชัยเป็นตัวนำ เจ้าสเปนสามเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้าเก้าบุญชนะชัยเป็นตัวนำเจ้าสเปนสามเป็นตัวที่สอง ตัวที่สามอะไรนั่นน่ะ จุบ ธงชัยเหนือที่สาม ถัดไปเป็น คุณเด่นชัยที่ป้ายแปด ในขณะนี้ เจ้าสเปนสามเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยบุญชนะชัยและ คุณเด่นชัย ที่โค้งป้าเจ็ดเจ้าสเปนสามเป็นตัวนำคุณเด่นชัยเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ที่ป้ายหกออกทางตรงเจ้าสเปนสามเป็นตัวนำคุณเด่นชัยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เจ้าสเปนสามเป็นตัวนำคุณเด่นชัยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้คุณเด่นชัยเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยเจ้าสเปนสามและบุญชนะชัย ถูกมาพร้อมครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ เทพธงชัยเป็นตัวนำ คุณแจ๋วเป็นตัวที่สอง ที่โค้งปลายเก้า อะไร เทพยงชัยเป็นตัวนำอยู่
ขวัญใจน้องหวายตัวที่3ฮูเอ็มไอตัวที่4
คุณแจ๋วเป็นตัวที่สอง พลอยมีทรัพย์เป็นตัวที่สองที่โค้งป้าเจ็ด ที่ป้ายหกออกทางตรงในขณะนี้ เทพยงชัยเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้เทพยงชัยเป็นตัวนำ หลวงใจทั้งหลายเป็นตัวที่สองเลยไม้ที่สาม พอมีทรัพย์ที่สี่ มาออกแล้ว ขณะนี้ คุณกระเชนเป็นตัวนำ คุณกระเชนเป็นตัวนำ ดอพญาเป็นตัวที่สองที่โค้งปาเก้าคุณกระเชนเป็นตัวนำคู่ดอพญา ที่ป้ายแปดซองเกอร์เป็นตัวนำแล้ว ที่โค้งป้ายเจ็ดโฮลิซินเวอร์เป็นตัวนำ ซองเกอร์เป็นตัวที่สองคุณกระเชนที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรง โอลิซินเวอร์เป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ คุณกระเชนเป็นตัวนำที่
คุณกระเชงเป็นตัวนำติดตามมาด้วยมีทองครับ
ขณะนี้คุณกระเชนเป็นตัวนำมีทองที่สอง น้องวุ้นที่สาม ถูกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะปล่อยออกจากซอง รอลุ้นม้าออกแล้ว ขณะนี้เทพบุตรขวัญโชคเป็นตัวนำ ผ่านทองตัวเดิมนะครับ เทพบุตรขวัญโชคเป็นตัวนำ เบอร์อะไร วงมณีเนาะ ที่ป้ายแปดเทพบุตรขวัญโชคเป็นตัวนำอยู่ ที่โอ้โหป้ายเจ็ดชัยมังกรเริ่มเป็นตัวนำแล้ว
ที่โค้งป้าย7มีชัยมังกรเป็นตัวนำ
ชัยมังกรเป็นตัว
เซนเซย่าตัวที่สอง
นำ
นานาทองตัวที่สาม ที่โค้งป้ายหกออกทางตรง มีชัยมังกรเป็นตัวนำเซนเซย่าตัวที่สอง
ขณะนี้ชัยมังกรเป็นตัวนำ
ขณะนี้มีชัยมังกรเป็นตัวนำเซนเซย่าตัวที่สองแบ็กดากอนตัวที่สาม
ก้อนที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ โชคทวีชัยเป็นตัวนำ โชคชนะชัยเป็นตัวที่สองที่โค้งป้าเก้า โชคทวีชัยเป็นตัว ที่โค้งป้าเก้า โชคทวีชัยเป็นตัวนำอยู่ที่ป้ายแปดโชคทวีภัยเป็นตัวนำ โชคชนะชัยเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ โชคทวีชัยเป็นตัวนำ ที่ป้ายหกจะออกทางตรงโชคทวีชัยเป็นตัวนำอยู่ อภิวัตเป็นตัวที่สอง ลักแปดริ้วที่สาม ถัดไปเป็นทองพญา